เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha ค่ะ เราได้เกริ่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับช่วงไฮไลท์ของรายการนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปบุกบูธ Yamaha กันค่ะ วันนี้ Yamaha มีงานแถลงข่าวที่ยิ่งใหญ่นะคะ ภายใต้งาน Motor Expo ปี 2023 คอนเซปต์บูธปีนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน Yamaha REV Up for Your Style เท่ากับว่าปีนี้ Yamaha จะร่วมเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของทุกคนแม่จัดเต็มกันอย่างจริง ๆ นะคะ และก็มีรถชูโรงซึ่งมีการเปิดตัวก่อนหน้าไปแล้วกับกลุ่มของสื่อมวลชนนะคะ วันนี้พารถรุ่นใหม่ที่กำลังออกใหม่และกำลังฮอตฮิตแบบนี้มาเปิดตัวกันที่บูธของ Yamaha ในงาน Motor Expo ปี 2023 นั่นคือรุ่น All New PG1 เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ในกลุ่มสไตล์รถครอบครัว ซึ่งเป็นในรูปแบบของสไตล์ใหม่ ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรก และที่แรกของโลกกันเลยทีเดียวเชียว จัดเต็มกันแบบนี้และแถมโปรโมชั่นส่งท้ายปี 2023 ในงานมหกรรมยานยนต์ ครั้งที่ 40 Thailand International Motor Expo 2023 บริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัดเขย่าตลาดรถจักรยานยนต์ไทย ไตรมาสที่ 4 ส่งท้ายปี 2023 จัดทัพใหญ่เข้าร่วมงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 พร้อมเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ ครั้งแรกของโลก All New Yamaha PG1 Life Playful Life ใจมันได้ไปกันได้ ซึ่งเป็นรถไลฟ์สไตล์ Outdoor ที่พร้อมจะพาคุณผู้ชมออกไปค้นพบตัวเอง เพิ่มความท้าทายใหม่ๆ ไม่ว่าเส้นทางไหน ถ้าใจมันได้ก็ไปกันได้ค่ะ พบกับเครื่องแต่งกายและผลิตภัณฑ์ยามาลูปจัดเต็มโปรโมชั่นจาก Yamaha ได้ที่บูธ Yamaha REV Up for Your Style เติมเต็มสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ ณ อาคาร Challenger Hall 3 Impact เมืองทองธานี และทั้งนี้ Yamaha ยังขนทัพโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพียงคุณซื้อรถจักรยานยนต์ Yamaha อันได้แก่ สายโดดไม่ควรพลาด Yamaha WR 155R รับฟรีทันที Gift Voucher มูลค่า 10,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อก WR มากันที่รุ่นยอดนิยมนะคะ ก็มีโปรโมชั่นมานำเสนอกับคุณผู้ชม เป็นรถที่แต่งแล้วเก๋เชียวละค่ะ นั่นคือรุ่นของ Yamaha XSR 155 จองในงานรับฟรี Gift Voucher มูลค่า 8,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อก XSR โปรโมชั่นสุดพิเศษรุ่นต่อไปเอาใจคอรถสปอร์ตนะคะ นั่นคือ Yamaha R15 จองในงานรับฟรี gift voucher มูลค่า 8,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อก R Series แหมรุ่นต่อไปนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ขาดไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มากันที่โปรโมชั่นในกลุ่มของ Max Series กัน เพียงคุณจอง Yamaha X-Max ในงานรับฟรีทันที ประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมกระเป๋า Cooling Bag มูลค่า 1,000 บาท มาที่น้องเล็กของตระกูล Max Series เราก็มีโปรโมชั่นมานำเสนอกับคุณผู้ชม นั่นคือ Yamaha NMAX จองในงานรับฟรี Gift Voucher มูลค่า 5,000 บาท พร้อมกระเป๋า Cooling Bag มูลค่า 1,000 บาท โปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่นเอาใจชาว fast กันนะคะ น้องๆวัยรุ่นคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปจองรถกันนะคะ รุ่นนี้นั่นคือ Yamaha Fazzio จองในงานรับฟรี Gift Voucher มูลค่า 2,000 บาท พร้อม gift set Fazzio คู่หูสุดเฟี้ยวของไวฟาสพร้อมกระเป๋า cooling bag มูลค่า 1,000 บาทสำหรับรุ่นในสไตล์ Smart Premium นั่นคือ Yamaha Grand Filano Hybrid รับฟรีทันที Gift Voucher มูลค่า 1,000 บาท พร้อมหมวกกันน็อก Grand Filano Hybrid และกระเป๋า Cooling Bag มูลค่า 1,000 บาทเอาละค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นของ Max Series แต่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานั่นคือ Yamaha T-Max เพียงคุณจอง Yamaha T-Max รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และอีกรุ่นของ Yamaha T-Max นั่นคือ Yamaha T-Max Tech Max รับฟรีทันที ประกันภัยชั้นหนึ่ง ยังไม่จบนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูในโซนโปรโมชั่นพิเศษ ซึ่งใครๆหลายคนจดจ้องรอกันเชียวละค่ะ กับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเครื่องแต่งกาย และผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถยามาลูปในงานครั้งนี้ผลิตภัณฑ์ยามาลูปลดถึง 10%ทุกรายการ ทางด้านหมวกกันน็อก เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกาย yamaha ลดสูงสุดถึง 20%ภายในงาน มาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ yamaha และผลิตภัณฑ์คุณภาพของ yamaha พร้อมรับเงื่อนไขสุดพิเศษในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ได้ที่บูธ Yamaha REV Up for Your Style เติมเต็มสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2566 เรามีนัดกันที่อาคาร Challenger Hall 3 Impact เมืองทองธานี พิเศษลูกค้า yamaha สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสุดล้ำ Yamaha Smart Reward เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายจาก Yamaha สมาชิกใหม่รับฟรีถึง 5,000 คะแนน พิเศษ สมาชิกปัจจุบันสามารถใช้ได้ถึง 100 คะแนน เพื่อแลกเป็นส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าในบูธ Yamaha REV Up for Your Style คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center 02 263 9999 ย้ำอีกครั้ง Yamaha Call Center 02 263 9999 หรือจะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Yamaha Society อย่าลืมไปดูตัวเป็นๆกันนะคะ กับ All New Yamaha PG1 Life Playful Life ใจมันได้ไปกันได้ รถไลฟ์สไตล์ Outdoor ที่โดนใจใครหลายคน เปิดให้จองกันแล้วในงาน Motor Expo 2023 เป็นรถที่ถือว่าทำสถิติภายใน 1 ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม ยอดจองออนไลน์ All New Yamaha PG1 Life Playful Life ยอดจองถล่มทลายกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนช่วงหน้าของรายการนะคะ ก็ยังเกาะติดกับรถรุ่นนี้กันล่ะค่ะ New Yamaha PG1 Life Playful Life ซึ่งเป็นรอบของสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับบรรยากาศการทดสอบรถของกลุ่มสื่อมวลชนและกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์กัน
สำหรับงาน Motor Expo นะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นงานขายแห่งปีนะฮะ YAMAHA ตอบโจทย์นี้ด้วยการสร้างบูธที่เราเรียกว่าเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกคนนะครับซึ่งในงานนี้เราจัด ทุกครบรถเลยนะครับ รอบบูธเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีรถทุก segment เริ่มจากบิ๊กไบค์ก่อนนะครับ เราก็จะทั้ง line up เลยที่เป็นรถนำเข้านะฮะทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขโปรโมชั่นพิเศษสูงสุดนะฮะถึง 80,000 บาททีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าตอบโจทย์คนรักไปแน่นอนนะครับ ส่วนอีกโซนด้านขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นรถรุ่นของ commuter นะครับ แล้วก็รถ moped ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการโชว์ทุกสีสันทุกไลฟ์สไตล์เช่นกันพร้อมขายนะครับ ไฮไลท์ในวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัว All New Yamaha PG1 นะครับ ซึ่งเป็นรถ Scrambler คือรถ moped แฟชั่นนะครับ ซึ่งจะนำพาผู้นักขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทุกรูปแบบของถนนหนทางนะครับ ในงานนี้เนี่ยเรา จะทำพิเศษนะครับ ก็เป็นการนำเสนอรถรุ่นนี้ที่เป็นรถที่มีจุดเด่นนะครับ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นนะครับ ซึ่งออกแบบมาโดยสามารถขับขี่ไปทุกหนทางไม่ว่าจะทางปกติหรือทางออฟโรดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทาง clearance คือ เราออกแบบให้ใช้ ยางเนี่ยครับเป็นยางใหญ่ยางหน้ากว้าง ซึ่งสามารถขับขี่ไปทุกท้องถนนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนี่ยกสูงนะเพื่อลุยน้ำได้ด้วยนะและทุกสภาพถนนก็ไปได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้มีพิเศษคือว่าเบาะนี่จะเป็น dual seat นะสามารถคนที่ขับขี่ไปเนี่ยสามารถพาเพื่อนร่วมใจไปการแข่งขันได้ไปการขับขี่ได้ด้วย หากไม่ชอบเบาะก็สามารถ ปรับประยุกต์ใช้มาเป็นที่บรรทุกของได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเปิดตัวรอบสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็เปิดให้จองออนไลน์นะครับ ซึ่งเปิดตัวเพียงชั่วโมงเดียวนะครับ ซึ่ง เป็นการตอบครั้งแรกของโลกทีเดียว ที่เราเปิดตัวโดยไม่บอกราคานะมีเงื่อนไขพิเศษคือมีชุดแต่งให้ด้วย ก็สามารถขายได้หมด100 คันภายใน1ชั่วโมงนะฮะก็เป็นการเรียกลูกค้าให้มาสนใจในงานของ Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ คนที่รักรถจักรยานยนต์นะครับ มาเที่ยวงาน Motor Expo แล้วก็เยี่ยมชม yamaha ซึ่งเราจัดเงื่อนไขเต็มทุกรูปแบบพร้อมขายนะครับ ขอให้ท่านจับจองได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ของเราหัวใจเดียวกัน